สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับครูป้าปูอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในรายวิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ ก่อนที่จะมาเรียนนะคะ วันนี้คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากด้วย คุณครูไม่ทราบว่าเด็กๆเคยได้ยินหรือเปล่านะคะอ้าวลุกขึ้นยืนพร้อมๆกันเลยค่ะ แล้วมาทำท่าพร้อมๆกันนะคะ 1 2 3 ยกมือขึ้นมาเลยค่ะ ปลาน้อยน้อยเด็กๆเอามือถูแบบนี้นะคะ ในซอกหินแล้วก็กางมือนะคะหลืบน้อยน้อยทำเหมือนป้าปูเลยค่ะแล้วเอามือมาชนกันแบบนี้นะคะเอามาต่อยกันเอามาต่อยกันทั้งสองมือนะคะ นิ้วโป้งสองนะสองมือเลยนะคะนิ้วโป้งสองถูเล็บพลัน แล้วก็หมุนข้อมือหมุนทั้งสองข้างเลยเด็กๆจำได้ไหม อ้าว เอาพร้อมกันอีกหนึ่งรอบนะคะ 1 2 3เอามือขึ้นมาเลยค่ะ ปลาน้อยน้อยปลาน้อยน้อยเด็กๆถูแบบนี้นะคะแล้วกลับมือในซอกหินเด็กกางมือออกมาเลยนะคะรูปแบบครูป้าปูนะคะ หลืบน้อยน้อยมือกลมๆนะคะแล้วก็เอามาต่อยกันสองข้างเลยนะลูกเอาชูนิ้วโป้งขึ้นมาค่ะนิ้วโป้งสองสองมือเลยนะคะลูกอ้าวแล้วก็ถูเล็บพลันเด็กๆทำมือแบบนี้นะคะถูเล็บพลันสองข้างเลยนะคะแล้วก็หมุนข้อมือสองข้างเลยนะคะสองข้างเด็กๆทำได้ไหมคะ เดี๋ยววันในเปิดภาคเรียนนะคะเรามาทำพร้อมๆกันอีกนะคะแล้วก็ให้เด็กๆล้างมือบ่อยๆนะคะล้างมือบ่อยๆนะคะเด็กๆคะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเรียนรู้วิชาภาษาอังกฤษกันนะคะ พร้อมไหมคะเด็กๆคะ พร้อมนะคะ วันนี้นะคะภาษาอังกฤษมีทั้งหมดมีตัวอักษรทั้งหมด26ตัววันนี้คุณครูป้าปูจะให้เรียนรู้เพียง13ตัวนะคะให้เด็กๆจำให้ดีๆนะคะพร้อมนะคะเด็กๆคะ พร้อมนะคะอ่านพร้อมครูป้าปูเลยนะคะ A A ตัวต่อไปเลยนะคะลูกตัวที่2 B B ตัวที่3นะคะ C C ตัวต่อไปค่ะ D D ตัวต่อไปนะคะ E E ตัวต่อไปค่ะ F F G G ตัวต่อไปค่ะ H H I I ตัวต่อไปนะคะ J J ตัวต่อไปค่ะ K K ตัวต่อไปนะคะ L L ตัวต่อไปค่ะ M M ตัวต่อไปค่ะ N N ตัวต่อไปนะคะ O O และตัวสุดท้ายสำหรับวันนี้นะคะลูกค้า P P เด็กๆจำกันได้ไหมคะ เด็กๆคงจำกันได้บ้างแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ทบทวนดูว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่า เด็กๆดูนะคะตัวที่หนึ่งตัวอะไรคะ อ่านพร้อมๆกันไปเลยค่ะ ตัวอะไรคะA A เด็กจำกันได้ไหม ตัวต่อไปตัวอะไรคะ ตัวอะไรคะลูก B B ตัวต่อไปค่ะ อะไรเอ่ย C C เก่งมากค่ะ ตัวต่อไป D D อ่านดังๆเลยค่ะ ลูกขาไม่ต้องอายนะคะ แต่ก็ไม่ต้องกลัวว่าผิดนะคะ ตัวต่อไปตัวอะไรคะ E E ตัวต่อไปค่ะ F F คุณครูคิดว่าเด็กๆบางคนอ่านได้นะคะ อ่านเสียงดังๆเลยค่ะ G G ตัวต่อไปค่ะ H H ตัวต่อไปค่ะ I I ตัวต่อไปค่ะ J J อ่านพร้อมกันดังๆเลยนะคะ อ่านดังๆเลยค่ะ K K L L ตัวต่อไปค่ะ อ่านได้กันไหมเอ่ย ตัวอะไรคะ M M ตัวต่อไปค่ะ N N ตัวต่อไปค่ะ ตัวอะไรคะ ตัวกลมๆ ตัวอะไรคะ เด็กๆอ่านได้ไหมง่ายมากเลย ตัวอะไรคะ R O O แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะ ตัวสุดท้าย P P นะคะ คุณครูฝากเด็กๆนะคะ เปิดคลิปวิดีโอนี้นะคะ ทบทวนนะคะ อ่านนะคะ ท่องให้จำนะคะเด็กๆคะแล้วก็วันนี้นะคะคุณครูมี การบ้านนะคะ ส่งไปเป็นคลิปนะคะ ให้เด็กๆเหมือนเดิมอีกนะคะ ให้เด็กๆฝึกเขียนนะคะ ฝึกเขียน ฝึกระบายสี ฝากคุณพ่อคุณแม่ ส่งคลิปวิดีโอกลับมาให้คุณครูประจำชั้นด้วย นะคะ แล้วคุณครูจะรอคลิปวิดีโอของเด็กๆนะคะ เด็กๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะ เด็กๆ บ๊ายบายค่ะ